เอลซ่า เอลซ่า เอลซ่าอยู่ไหน
นี่ไงเอลซ่า
<laughs> นั่นเอลค่า เดี๋ยวก่อน อันนี้นะคะเราก็จะมาให้อาหารแม่ปลาบู่ทอง
สงสารแต่แม่ปลาบู
อาศัย
อาศัยอยู่ในฝั่งคง
กินเลยลูกกินเยอะๆเลย ดูสิดูสิ
นางเอื้อยเป็นลูกกำพร้า
วันนี้ปลาไม่ค่อยทำงานกันเท่าไหร่นะคะ สงสัยลาพักร้อน
แต่นกทำงานนะคะ
นกทำงานแล้วก็เหยียบไปแล้วหนึ่งกองนะคะ
ทำไมนกทำอย่างนี้กับพี่ตาล่ะ
เออทำไมทำอย่างนี้กับพี่ตาก็ไม่รู้น้องนก
นกเปล่านะคะ
อือฮึ
อ๋อวันนั้น วันนั้นน่ะวันไหน
วันนั้น วันนั้นวันไหนอือฮึ
วันนี้ปลาน่าจะนอนหลับอยู่ฮัลโหล เอื้อย เอื้อยเรียกแม่สิ
คือน้องปลาไม่ทำงานนะคะวันนี้ นิ่งมากนิ่งมาก
ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน งงมาก เอาปลาก็ต้องมีวันลาบ้างนะ
ก็กินอยู่นะ
ปลาก็เหนื่อยเป็นนะ
กินอยู่เท่ากับ
ไม่กิน
เออ
กินนิดหน่อย ไม่คึกคักเลยวันนี้
แต่วันนี้ดูแบบ
ประชาชนไม่อุ่นหนาฝาคั่งเลยอ่ะ
น่ากินอยู่นะนี่มันแบบเหมือนแบบ
อ่ะลองไหมอ่ะ
เคลือบเนยเอาไว้นะ
เออ
เรากินได้หรือเปล่าไม่รู้
ถามนกสิสัมภาษณ์นกก่อน น้อง น้องสัมภาษณ์หน่อย อร่อยไหมขนมปังอ่ะ สัมภาษณ์หน่อยดิว่าขนมปังอร่อยเปล่าน้องฮะไม่กลัวข้าเลยนะขนมปังอร่อยไหมน้องขนมปังอร่อยไหมน้อง
น้องนกกลัวพี่ตาแล้วค่ะ
<laughs> เออเสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด นี่อังกอร์
อังกอร์อะไรเรา นี่เป็นเอื้อยอาจจะไปสัมภาษณ์อ้ายก่อน
อ๋ออ้ายอ่ะถึงตาข้าที่จะให้อาหารแม่ของข้าชื่อว่าปลาบู่ทองว้าวเห็นไหมไม่ธรรมดาหรอกข้าน่ะให้อะไรแม่ก็กินทั้งนั้นแหละนั่นนั่นแม่กินดีจะตายแม่ไม่อยากกินอาหารฝีมือเจ้ามันไม่อร่อยก็อาหารฝีมือข้าสิเห็นไหมกินเกลี้ยงฉันเป็นตัวร้ายใช่ไหม
ใช่ตัวร้ายนะ
ฉันไม่ใช่นางเอก จะวางตกน้ำไปนี่ฮาเลยนะ อ่ะ ไหนลองเป็นนางเอกดูนะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นนาง
อ่ะสวมวิญญาณพลิกบทบาท
แม่คะ
เอาเอื้อย
แม่ปลาบู่ทอง
อ่ะ
เนี่ยพอเป็นนางเอกแล้วแม่ไม่ค่อยกิน
ไม่กินไม่กิน
แม่
เออ แม่มาสิลูก โอ้แม่มาสิลูก แม่มาสิแม่
คืออะไรแม่
เอออุ้ยกินเห็นไหม
เห็นไหมต้องเป็นนางร้าย
ต้องสวมบท นางร้ายเพราะว่า
น่าดูพอเป็นนางร้ายที่ไรไปทั้งอันเลย
เออ
นี่
เดี๋ยวนี้เขาไม่อินกับบทนางเอกกันแล้ว
ใช่มันไม่สู้คน
นางเอกยุค90
เก้าฮะ
พอกันทีนางเอกยุค 90
แล้วเป็นนางเอกยุค2020เท่าไหร่น่ะ
2012 2021
2112ก็คือย้อนนั่นปลาทำงานแล้วหาว่าบาปปลา อ้าวตาเจ้าแล้ว
อ่ะ
อย่าทำหน้าเศร้าอย่างนั้น ปลาจะไม่กินของเจ้านะ
จริงเหรอ
จริงสิเจ้าต้องกินเอง มันอร่อยหรือเปล่าเงียบเข้าไป
มันอร่อยนะ
จริงเหรอ สงสาร ร้องเพลงด้วยสิปามี่ต้องมา
สงสารเจ้าแม่ปลาบู อาศัยอยู่ ในฝั่งคงคา
สงสารแม่ปลาบูปลาไม่ค่อยได้กินนะ
กินอยู
อ๋อรู้แล้วปลาบอกว่าอย่ามาสงสารฉัน
่
อย่ามาสงสารเพลงอะไรวะ
อย่ามาสงสารฉัน ฉันได้กินเยอะกว่าที่พวกแกให้ฉันอีกอะไรอย่างเงี้ย
โถเอ้ยฉันไม่ง้อหรอกแค่ขนมปังแค่นี้
แค่ขนมปังแค่นี้
ฉันอิ่มละ
เออ
สมมติเป็นปลาตัวร้ายแม่ปลา
อิ่มก็กินไปเยอะๆลูก
นี่ถ้าเราลงไปเราเจอหนวดแทงเลยไหม
มันก็จะกินเรา
เหรอกินเนื้อใช่ไหมปลาดุกอ่ะ
ปลาดุกกินเนื้อแต่งงว่ากินขนมปังได้ยังไง
กินได้ทั้งหมดแหละกินทุกอย่าง
กินเลยลูกกินเยอะๆ
นกบอกว่าไม่เหลือให้ฉันเลย
เออ
โทษทีนะนก นี่มันอาหารปลานะ
ถึงเวลา มาร่อนรำร่อนรำ
<laughs>
ถึงเวลาที่เราต้องมาร่อนรำแล้ว
เจ้านก นกมาใกล้พี่ตาแล้วพี่ตาสวมบทเลย
อะไรนะคะ วันนั้น วันไหนคะ อ๋อ วันที่พี่ตาโดนตบน่ะเหรอคะ
พี่ตาคะ นกยังไม่มีโอกาสได้คุยกับพี่ตาเลยตั้งแต่วันนั้น
วันนั้น วันไหนล่ะคะ
เออ
อ๋อ ตั้งแต่วันที่ตาโดนตบน่ะเหรอคะ
ตา วันนั้นเธอไปไหน เอ้าเว้ย ฉันไม่ได้แกล้งเธอนะน้องๆ
น้องนกมานี่มา
พี่ตา
วันนั้น วันไหนคะ
<laughs> เอาไหนนกมาตอบพี่ตาหน่อย ไหนวะ
แม้ดูเหมือนเป็นเงาไม่มีตัวตนแต่ฉันก็มีหัวใจ
เออ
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 น้องนกมา
เดี๋ยวเกาะ จริงแล้วพี่จะตกใจ
Look at this stuff. Isn't it neat? Would you think my collection's complete?
อินกับเพลงไหมลูก
Would you think I'm a girl?
เออ
Girl who has
อย่ายุ่งกับฉันจะหาอะไรกินเว้ย
everything? <laughs>
ฉันไม่อินกับเพลงทั้งนั้นนะฉันหิว
เออ
นกรู้สึกจะหิวแล้วเกินนะนก
น้องนก นกอยู่ข้างพี่ตานะคะ
อืม อ่ะพี่ตาเดินไปแล้ว
<laughs> เฮ้ยพี่ตาเหนื่อย
ฉันก็เหนื่อยจ้ะ
<laughs>
<laughs>
Would you think my collection's complete? Really think I'm a girl?
พี่ตาต้องเอาพี่ตาเข้ามาจริงๆแล้วพี่ตาก็ต้องพูดว่า
Girl who has everything. ขอบคุณนะคะ ที่กล้าจะสอนหนู
อ่า
เออ
น้องนกเธอจะสู้กับฉันใช่ไหม
เฮ้ยจู่ๆลมเย็นมาจากไหนไม่รู้
ก็ฝนจะตกหรือเปล่าแม่
รู้สึกเหมือนไม่ fresh วันนี้ตื่นมาเป็นแบบ
เราเครียดไงป้าไปหาอะไรกินก่อน
อึมครึมอ่ะอึมครึม
กินอะไรเย็นๆไหม
กิน Swensen's ก็ได้นะ